รวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2023 จะมีรุ่นไหนกันบ้างครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Only Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกนะครับกับเจ้าตัว Infinix Hot 30 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตหยิบยกมาจากเดือนที่แล้วด้วยนะครับเนื่องจากว่าในเดือนนี้เขายังน่าสนใจอยู่นะครับโดยสเปครุ่นนี้นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate จะให้มาอยู่ที่ 90 Hz กันเลยทีเดียวนะครับในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้เลือกใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio G88 Octa Core นะครับส่วน GPU เลือกใช้เป็น Mali G52 MC2 นะครับส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา 2 ตัวครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลบอกมาด้วยกับเลนส์ depth sensor อีก 0.08 ล้านพิกเซลนะครับส่วนเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 33 วัตต์โดยทาง Infinix ครับก็เคลมว่าจาก 0 ถึง 55%ใช้เวลาชาร์จที่ 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับจริงๆ Infinix Hot 30 เนี่ยตัวผมเองก็ได้รีวิวไว้แล้วนะครับขออนุญาตฝากลิงก์หน่อยนะครับใครอยากจะดูแบบจัดเต็มนะครับดูได้ที่ตัว i ด้านบนเลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูก็ต้องไปดู <laughs> ก็ต้องไปดูละสิโดยรุ่นนี้นะครับก็วางจำหน่ายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับความจุเนี่ยแรม8 กิกเลยนะครับ storage 128 ราคาวางจำหน่ายจะอยู่ที่ 4,799 บาทนะครับผมถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสเปคอยู่ประมาณนึงเลยใครที่อยากจะได้มือถือในเรทราคาไม่เกิน 5,000 บาท แล้วก็ชิปเซ็ตแรงๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว vivo iQOO Z7 Series เขาเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้เองนะครับซึ่ง iQOO Z7 Series เนี่ยจริงๆก็แบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะก็จะมี iQOO Z7 ที่เป็น 5G แล้วก็ iQOO Z7 ที่เป็น X นะครับเป็นรุ่นน้องของเขาก็คือจะเป็นตัว X นะครับแล้วก็ตัว C7 ธรรมดาเนี่ยจะเป็นตัวที่แรงกว่านะครับโอเค เริ่มต้นกันที่สเปคนะครับสเปคเนี่ยพูดแยกก็ได้เอาเริ่มจาก C7X แล้วกันนะครับ C7X หรือว่า Z7X นะครับตัวนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.64 นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate 120 Hz นะครับการทำงานเลือกใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 695 5G Octa Core นะครับส่วน GPU เป็น Adreno 619 นะเรื่องของกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา 2 ตัวครับตัวเป็นหลัก 50 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ย 8 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่จะให้ความจุมาถึง 6,000 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ถือว่าอึดๆนะครับโดยรุ่นนี้รองรับชาร์จเร็วที่ 80 วัตต์นะครับโดยทาง iQOO เนี่ยเขาเคลมมาว่าจาก 1-70%ชาร์จที่ 34 นาทีเท่านั้นเองนะครับโดยจริงๆตัว C7X เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่เคยรีวิวนะครับยังไม่ได้รีวิวนะแต่ก็น่าสนใจอยู่นะครับส่วนในฝั่งของ C7 5G นะครับหรือว่ารุ่นพี่ของเขานะครับตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอ 6.64 นิ้วครับความละเอียดเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอเป็น IPS LCD นะครับค่า refresh rate เนี่ยให้มาที่ 120 Hz นะส่วนในเรื่องของการทำงานชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น Snapdragon 82 5G Octa Core นะครับส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา 2 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย64 ล้านพิกเซลมีการสั่น OIS ด้วยนะฮะแล้วก็บวกมาด้วยกับเลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 120 วัตต์ ราคาแตกต่างกันมากไหมนะครับในฝั่งของ C7X นะครับตัวนี้รุ่นเริ่มต้นนะครับเป็น RAM 8 GB นะครับ storage 128 ราคาวางจำหน่ายในประเทศไทยจะอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว C7 5G นะครับตัวนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายรุ่นความจุเริ่มต้น RAM 8 GB นะครับเหมือนกัน storage 128 ราคาเริ่มต้น 1999 บาทนะครับแอบกระซิบนิดนึงนะครับอย่าไปบอกใครรู้เฉพาะเรานะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิว C7 หรือว่า Z7 5G ให้ฟัง <laughs> ให้ฟังอะไรล่ะ ให้ดูนะครับผมอย่าไปบอกใครนะ อันนี้รู้กันแค่เรานะครับผมอย่าไปบอกใครต่อนะครับซึ่งก็รอติดตามได้อีกไม่นานนะครับผมก็จะรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมเองนะครับสำหรับเจ้าตัว C7 ธรรมดา หรือว่า C7 5G นะครับรุ่นท็อปนั่นเองนะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมาครับเพิ่งเปิดตัวไปอย่างอลังการงานสร้างเลยนั่นก็คือ Redmi Note 12 Series นะครับโดยในซีรีส์นี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับจะมี Note 12 ที่เป็น LTE นะครับ Note 12 5G Note 12 Pro แล้วก็ Note 12 Pro Plus นะครับทั้งหมด 4 รุ่นเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเทียบทีละ 2 รุ่นแล้วกัน เริ่มต้นจากเจ้าตัว Note 12 ที่เป็น LTE หรือว่า 4G นะครับกับ Note 12 ที่เป็น 5G ละกันนะครับโดยทั้งคู่ให้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันเลยนะครับนั่นก็คือ 6.67 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD เหมือนกันแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED เหมือนกันด้วยนะครับแล้วก็ค่า refresh rate เนี่ย 120 Hz เหมือนกันอีกต่างหากอะไรมันจะเหมือนกันขนาดนั้นนะครับผมซึ่งเรื่องของกระจก Gorilla Glass เนี่ยก็มีเหมือนกัน แล้วก็รองรับการกันน้ำแบบกระเซ็นที่ IP 53 ด้วยนะครับยังคงคอนเซปต์เหมือนกับ Note 11 เลยถือว่าดีมากๆนะครับในงบประมาณนี้มีการกันน้ำแบบกระเซ็นด้วยชิปเซตทั้ง 2 รุ่นแตกต่างกันนะครับในฝั่งของตัวที่เป็น 4G หรือว่า LTE เลือกใช้เป็น Snapdragon 685 นะครับ Octa Core นะ GPU เป็น Adreno 610 ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว 5G เลือกใช้เป็น Snapdragon 4 Gen 1 ย้ำนะครับเป็น Snapdragon 4 Gen 1 ไม่ใช่ 7 Gen 1 ไม่ใช่ 8 Gen 1 นะ แต่เป็น Snapdragon 4 Gen 1 ซึ่งในเรทราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแรงแล้วก็ใช้งาน 5G ได้ด้วยนะ GPU ก็เป็น Adreno 619 นะครับเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมานั่นเอง ส่วนเรื่องของกล้องนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้แตกต่างกันนะครับผมขอเริ่มจากเจ้าตัว 4G ก่อนแล้วกันนะครับตัวที่เป็น 4G นะครับจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวครับตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนในฝั่งของตัว 5G จะให้กล้องหลังมา 3 ตัวเช่นกัน แต่ว่าตัว main หลักเนี่ย48 ล้านพิกเซลนะครับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลทั้งคู่จะให้กล้องหน้าความละเอียดเท่ากันนะครับนั่นก็คือ 13 ล้านพิกเซลเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ความจุเท่ากันอีกแล้วนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ 2 มือถือนะครับจาก 2 รุ่นนี้นะส่วนอีก 2 รุ่นที่ผมจะกล่าวถึงนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Note 12 Pro กับ Note 12 Pro Plus นะครับทั้งคู่รองรับ 5G นะครับเดี๋ยวผมจะพูดสเปคควบคู่กันไปเหมือนกันนะครับทั้งคู่จะให้ขนาดหน้าจอมาเป็น 6.67 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น OLED หรือว่า OLED นะครับค่า refresh rate 120 Hz แล้วก็รองรับ Dolby Vision ทั้งคู่อีกด้วยนะครับก็ถือว่าจะหนักจะเต็มในเรทราคานี้เลยนะครับแถมยังมี Gorilla Glass ด้วยนะรองรับการกันน้ำแบบกระเซ็นที่ IP53 เช่นเดียวกันนะครับชิปเซ็ตไม่ต่างกันครับทั้งคู่เลือกใช้เป็นตัวเดียวกันนั่นก็คือ MediaTek Dimensity 1080 5G Octa Core ครับ GPU เลือกใช้เป็น Mali G68 MC4 เหมือนกันอีกด้วย ก็คือ 2 รุ่นนี้นะครับจอเหมือนกันแล้วก็ชิปเซ็ตเหมือนกันนะส่วนเรื่องของกล้องแตกต่างกันครับมาดูตรงนี้เรื่องของกล้องเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเจ้าตัว Note 12 Pro ธรรมดาก่อนละกันนะครับโดยตัว Pro เนี่ยจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์กันสั่นแบบ OIS ด้วยนะครับบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Pro Plus นะครับตัว main หลักเนี่ยโอ้โหเขาจัดใหญ่เล่นใหญ่เล่นหนักเลยนะครับนั่นก็คือให้มาถึง 200 ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็น gen ที่เขาจะเน้นเรื่องของกล้องมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็บวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านเช่นเดียวกันนะครับส่วนกล้องหน้าให้มา 16 ล้านพิกเซลเหมือนกันทั้งคู่นะครับก็เรื่องของกล้องเนี่ยก็เน้นเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับในซีรีส์นี้นะลำโพงก็เป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วต่างกันนะครับในฝั่งของเจ้าตัว Pro ธรรมดาเนี่ยรองรับที่ 67 วัตต์นะครับเขาบอกว่าจะชาร์จจาก 0 ถึง 50%ภายใน 15 นาทีเท่านั้นนะครับส่วนในฝั่งของตัว Pro Plus นะครับรองรับถึง 120 วัตต์แล้วก็แถมให้ในกล่องด้วยนะครับเขาบอกว่าจาก 0 ถึง 100%ใช้เวลาชาร์จเพียง 19 นาทีเท่านั้นนะครับเร็วมากๆเลยนะซึ่งทั้ง 4 รุ่นนี้มีวางจำหน่ายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาบอกราคากันดีกว่าในเรื่องของราคานะครับเจ้าตัว Redmi Note 12 4G นะครับในไทยเนี่ย RAM 8 Storage 128 นะครับราคาจะอยู่ที่ 6,699 บาทเท่านั้นนะครับราคาดีมากๆนะเมื่อเทียบกับ Gen 11 เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าราคาอาจจะเพิ่มมาแบบ100 200 อะไรประมาณนั้น แต่ว่าเทียบกับสเปคแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับส่วนในฝั่งของ Redmi Note 12 5G นะครับตัวนี้ความจุเริ่มต้นจะเป็น RAM 6 นะครับ Storage 128 ครับราคาจะอยู่ที่ 8,499 บาทนะครับก็ราคาอัพขึ้นมาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าใช้ 5G แล้วก็มีความแรงเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนในฝั่งของพวก Pro ทั้งหลายนะครับตัว Pro ธรรมดานะครับหรือว่าตัว Pro 5G ความจุเริ่มต้นเป็น RAM 6 GB นะครับ Storage 128 ตัวนี้จะจำหน่ายเฉพาะช็อป AIS นะครับราคาจะอยู่ที่ 9,999 บาท หรือว่า 10,000 บาทมีทอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นช็อปทั่วไปนะครับก็จะเป็นความจุ RAM 8 Storage จะเป็น 256 เลยนะครับราคาจะอยู่ที่ 12,990 บาทนั่นเองนะครับส่วนในฝั่งของตัว Pro Plus นะครับหรือว่าตัวท็อปสุดจะมีวางจำหน่ายเพียงความจุเดียวเท่านั้นก็คือ RAM 8 GB Storage 256 มีวางจำหน่ายเฉพาะ Xiaomi Store เท่านั้นนะครับราคาจะอยู่ที่ 14,990 บาทนะครับเมื่อเทียบกับสเปคแล้วโอ้โหกล้อง 200 ล้านพิกเซลขนาดนี้นะครับผมถือว่าราคาคุ้มและที่สำคัญแอบกระซิบนิดนึงนะครับคือว่าพวกเรานะครับจะรีวิว4รุ่นรวด กดติดตามรอเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะทำรีวิวเดี๋ยวผมกับแฟมนะครับเดี๋ยวจะมาช่วยรีวิว 4 รุ่นรวดๆกันไปเลยนะครับทั้งซีรีส์กันไปนะครับแต่ก็ต้องรอติดตามชมนะครับแต่ว่าอันนี้แอบกระซิบนะอย่าเพิ่งไปบอกใครนะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับจริงๆผมแอบดึงมาจากเดือนที่แล้วนะครับนั่นก็คือ vivo V27 5G นั่นเองสเปคครับจะให้ขนาดหน้าจอมา 6.78 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเป็น AMOLED ครับค่า refresh rate 120 Hz กันเลยในด้านของการทำงานเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 7200 5G Octa Core โอ้โหแรงมากนะครับ GPU เลือกใช้เป็น Mali G610 MC4 นะครับผมเรื่องของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา 3 ตัว ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลกันสั่น OIS นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าเนี่ยโอ้โหอลังการมากนะครับ50 ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งตัวนี้ให้แบตเตอรี่ความจุมา 4,600 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 66 วัตต์นะครับเขาเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 50% ใช้เวลาชาร์จที่ 19 นาทีนะครับ vivo V27 5G ตัวนี้วางจำหน่ายในไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยความจุเริ่มต้นจะเป็น RAM 8 GB ครับ storage 256 เลย ราคาจะอยู่ที่ 14,999 บาทนั่นเองและจริงๆ เรายังไม่ได้ทำคลิปรีวิวใช่ไหมและขอกระซิบนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะให้น้องแฟมมารีวิวให้ชมนะครับผมอันนี้อย่าเพิ่งไปบอกใครจริงๆนะครับผมมันเป็นความลับระหว่างเรากับคนดูนะซึ่งใครอยากจะติดตามนะครับน้องก็รออีกนิดนึงนะครับไม่นานเกินรอภายในเดือนนี้แหละนะครับและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายสักทีนะครับผมยาวนานมากนะครับซึ่งอันดับนี้ก็คือ Poco F5 Series เปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ F5 Series ก็จะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นก็คือ F5 5G แล้วก็ F5 Pro 5G นะครับก็คือมีตัวธรรมดากับตัว Pro นะเรื่องของสเปคเนี่ยผมขออนุญาตพูดควบคู่กันไปเลยแล้วกันนะครับในเรื่องของหน้าจอให้ขนาดมาอยู่ที่ 6.67 นิ้วเหมือนกันเลย แต่ว่าความละเอียดนะครับตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็น Full HD Plus แต่ว่าตัว Pro จะให้มาเป็น 2K Plus นะครับหรือ WQHD Plus นั่นเองแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED เหมือนกันทั้งคู่นะครับค่า refresh rate จะเป็น 120 Hz รองรับ Dolby Vision แล้วก็ขอบเขตของสีเนี่ย 68 billion colors นะครับหรือว่า 68,000 ล้านสีโอ้โหแม่เจ้านะครับมันจะอะไรขนาดนั้นนะครับคือจอเขาเนี่ยสีคมชัดมากนะครับรองรับการกันน้ำกันฝุ่นแบบกระเซ็นนะครับที่ IP53 อีกด้วย ในเรื่องของการทำงานนะครับใช้ชิปคนละตัวกันนะครับตัวธรรมดานะครับหรือว่า Poco F5 ธรรมดาเลือกใช้เป็น Snapdragon 7 Plus Gen 2 นะครับ7 Plus Gen 2 รองรับ 5G แล้วก็ GPU เป็น Adreno 725 นะครับส่วนในฝั่งของตัว Pro นะครับ Poco F5 Pro ตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 Octa Core นะครับก็เป็นตัว 5G นะแล้วก็ตัว GPU เลือกใช้เป็น Adreno 730 ซึ่งเจ้าตัว Snapdragon 7 Plus แล้วก็ 7 Plus Gen 2 กับ 8 Plus Gen 1 เนี่ยผลิตมาบนสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรเหมือนกันอีกด้วยนะครับส่วนเรื่องของกล้องทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันนั่นแหละตัว main หลักเนี่ยให้มา 64 ล้านพิกเซลนะครับเป็นเลนส์กันสั่น OIS เหมือนกันทั้งคู่บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลเหมือนกันทั้งคู่เด๊ะๆเลยนะครับส่วนกล้องหน้าก็ให้มาเหมือนกันนะครับความละเอียดที่ 16 ล้านพิกเซลเหมือนกันลำโพงคู่แบบสเตอริโอให้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ความจุต่างกันนะครับตัวธรรมดาให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์ครับแล้วก็ในฝั่งของตัว Pro เนี่ยจะให้ความจุมา 5,160 มิลลิแอมพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วนะครับทั้งคู่ 67 วัตต์เหมือนกันอีกด้วยนะครับซึ่งเปิดมาราคาที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในฝั่งของตัว Poco F5 ธรรมดา ตัวนี้จะมีความจุเดียวเลยเท่านั้นนะครับซึ่งความจุอลังการมาก RAM 12 กิกนะครับ Storage 256 กันเลย ราคาอยู่ที่ 13,990 บาทเท่านั้น โอ้โห บอกเลยว่าแบรนด์อื่นมีช็อคแน่นอนนะครับแล้วก็อยากรีวิวอยู่เหมือนกันนะครับส่วนเจ้าตัว Pro นะครับ Poco F5 Pro เนี่ยมีความจุ 2 ความจุให้เลือกนะครับแต่ว่าผมจะบอกความจุเดียวแล้วกันนะครับนั่นก็คือ RAM 12 กิกครับ Storage 256 ราคาเปิดมาที่ไทย 16,990 บาทนะครับราคาต่างกัน 3,000 บาทนะครับชอบรุ่นไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของรวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2023 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนกันบ้างครับ ภายในเดือนนี้จะเห็นได้ว่าเราหยิบยกมาเป็นซีรีส์เลยก็มันเปิดตัวเป็นซีรีส์เราก็ต้องยกมาเป็นซีรีส์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพยายามรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับหลังๆจะเห็นว่าเราแบบทำคลิปรีวิวมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากดูด้วยนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจทำจริงๆนะครับโอเคก่อนจากกันคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตด้วยนะครับและก็ฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ผม Dream m o l i ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน อ๋อแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน